มาที่ผลงานใหม่ของค่ายบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชันกันบ้างค่ะ เป็นซีรีส์นะคะ เรื่องนี้ค่ะ ได้น้องนายณภัทรนะคะ มาประกบคู่ครั้งแรกกับน้องมายด์ลภัสลัลค่ะ กับซีรีส์ที่มีชื่อว่าสปาร์คใจนายจอมหยิ่งค่ะ และนี่เขาก็ fitting กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีพี่หน่องอรุโณชาผู้จัดค่ะ แล้วก็แชมป์วีรชิตผู้กำกับมาดูแลความเรียบร้อยหน้าเซตนะคะซีรีส์สปาร์คใจนายจอมหยิ่งเนี่ยก็เป็นซีรีส์แนวท่องเที่ยวค่ะ ถ่ายทำกัน 2 ที่นะคะ ที่หลักๆเลยก็คือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก แล้วก็ที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เรื่องราวน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซันก็คือรับบทโดยน้องนายนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยว แต่พิเศษคือเขามีพลังได้ยินความคิดของคนอื่น
ค่ะ โอ้ยก็แบบว่าค่อยสงบสิ
รู้หมดเลยแล้วก็มาพบกับเอวารับบทโดยน้องมายนี่แหละค่ะ
อืม
เอวาเนี่ยเป็นนักเขียนที่กำลังหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการเขียนหนังสือ แล้วก็เขาก็มีพลังพิเศษเหมือนกัน
คือ
คนนี้รับรู้เรื่องราวในอดีตของคนอื่น
เอา
เอาละสิทีนี้ก็เกิดเรื่องราวมากมายเลยค่ะ แล้วก็ยังมี
สองคนนี้มาเจอกันจะอะไรเกิดขึ้น
คนหนึ่งรู้ความคิดคนอื่น คนหนึ่งรู้อดีตคนอื่น
อดีต
แล้วก็มีเหตุการณ์มากมาย แล้วก็นักแสดงอีกเยอะเลยค่ะสายฮาทั้งนั้น
ค่ะ
ทั้งปิงปองธงชัย โมดวิสรุตเมโกะชนิการ แล้วก็เต้ดาวิดด้วยนะคะอ่ะมาร่วมงานกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง แล้วเขาก็บอกด้วยนะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะมีการถ่ายทำพิเศษด้วยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่หน่องกับ Broadcast ครับ
โอ้โฮดีใจมาก
ดีใจมากๆเลยครับ
จริงๆ เจอนายนี่ติดตามมาตั้งแต่แบบว่าช่วงที่แบบฮอตใหม่ๆเลยก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับ
โอ้ขอบคุณครับ
อืม
นาย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะนำเสนอภาพแบบว่าความสวยงามของแบบแหล่งท่องเที่ยวเมืองไทยอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้เห็นว่ามันแบบสวยงามแล้วก็น่าไปเที่ยวมากๆด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
เรื่องราวก็สนุกสนานดูจากวัยรุ่นทั้งสองคนนะ
ใช
ครับพี่หน้องแอบ
่
กับแม่หมู
เล่าว่าเรามีแบบการถ่ายทำแบบพิเศษใช้อุปกรณ์พิเศษ
ใช่
เอาเป็นว่าคุณภาพเท่าภาพยนตร์
ครับผม
วันนี้เขาชอบถ่ายรูปน่าจะต้องแบบว่ามีแกดเจิตเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่เตรียมไปถ้าได้ดูเรื่องนี้แล้วอาจจะเป็นแนวทางในการ plan เที่ยวไทยต่อก็ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะพบกันค่ะสปาร์คใจนายจอมหยิ่งนะคะออกอากาศทางช่อง3เนี่ยนะคะทั้งเดือนธันวาคมค่ะทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะต้อง
จริงค่ะ ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ติดตามชมค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้เราก็ต้องอยู่ใกล้น้องนายสิคะเขาจะรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่
อุ้ยเขาจะรู้ความในใจเราหมดเลยสิคะ
เดี๋ยวเขาจะกลัวเรานะครับ
จะเริ่มถ่ายทำกันแล้วค่ะอาทิตย์หน้านะคะ วันที่ 10 พฤศจิกายน แล้วก็จะเริ่มออกอากาศตอนแรกค่ะ วันที่ 5 ธันวาคมนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เวลา 10:15 น.ทางช่อง 3 กด 33 นี่แหละค่ะ